สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ10อันดับเกมน่าเล่นบนมือถือนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมเล่นหรือว่าอยากได้เกมแนวที่น่าเล่นก็สามารถดูเกมจากคลิปได้เลยนะมีแต่เกมคุณภาพเยี่ยมทั้งนั้นเลยก็ผมคัดมาให้เพื่อนอย่างดีเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคือต้องบอกกันว่าชื่อเกมเนี่ยคือจะอยู่ในช่องคอมเมนต์แทนนะสำหรับเกมในคลิปนี้จะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
Okay, let's go.
เกมอันดับที่ 10 Vice Online ก็ผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับผม ต้องบอกกันว่าเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะเพราะเป็นเกมแนว Open World ด้วย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆครับผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคืออย่างที่บอกครับผมเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะความเจ๋งของเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ก็นี่เลยนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 9 Arena Breakout ก็ผมมาแนวเกมเอาชีวิตรอดกันบ้างนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวฟาร์มของก็นี่เลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมคือเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อยู่แล้วนะภายในเกมคือจะมีภารกิจต่างๆ มากมายให้เราทำด้วย แต่ว่าซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจว่าตรงที่ว่าเราสามารถเข้าไปในแบบนั้นแล้วก็ฟาร์มของต่างๆครับผมและออกมาจาก map นั้นให้ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราตายปุ๊บใน map นั้นเนี่ยคือของจะหายไปหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเรารอดชีวิตกลับมาได้ก็ของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยคือจะเป็นของเราหมดเลยก็ผมเป็นแค่และของที่เราได้มาเนี่ยคือมาใช้ใน map ต่อไปได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมสำหรับใครที่เคยเล่นนี่คืออารมณ์คล้ายเกมใน WarZ ก็ผมคืออารมณ์คล้ายอย่างนั้นเลยนะ เข้าไปใน map นั้นเพื่อฟาร์มของอะไรอย่างงี้คือถ้าเราตายเนี่ยก็ของก็จะตกลงไปหมดเลย แต่ถ้าเรารอดชีวิตกลับมาได้ก็ของก็จะเป็นของเราอะไรอย่างงี้นะซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 8 Race City Open World Driving and Shooting Game ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอิสระไม่อยากยึดติดอะไรมากเนี่ยอยากได้ทำอะไรก็ได้ในเกมก็นี่แล้วครับผมสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายอยู่แล้วก็เกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะ ซึ่งในเกมคือเราสามารถขับรถเล่นได้คือการ drift ต่างๆเกมนั่นคือมันดุเดือดมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีภารกิจอะไรอย่างให้เราเนี่ยทำด้วย แต่เราไม่ทำก็ได้นะ เราสามารถขับรถเล่นในเกมได้ครับผมคือจะมียานพาหนะหลากหลายรูปแบบเลย และที่สำคัญเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลยเกมเนี่ย map ค่อนข้างกว้างนะเพราะเกมนี้เป็นเกมแนว Open World เลยทีเดียว อย่างที่บอกกับผมคือเราไม่ทำภารกิจก็ได้นะคือเราสามารถเดินชิลในเกมก็ได้ แต่ว่าภารกิจของเกมนี่คือมันดุเดือดมากๆนะหนีตำรวจอะไรก็คือดุเดือดมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมแนวอิสระก็นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 7 Police Officer Simulator ครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมตำรวจก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกมสมมติบาทครับผม คือเราจะได้เล่นเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้ ซึ่งในเกมนี่คือจะทำได้หลากหลายอย่างเลย อย่างเช่น รับภารกิจมาก็ผมแล้วก็ไปจับผู้ร้ายต่างๆอะไรอย่างนี้ เป็นเกมแนวฮาๆเกมหนึ่งแหละ คือจะเล่นในฮามันก็ฮานะ แต่ว่าเราสามารถขับรถเล่นหรือว่าขับเฮลิคอปเตอร์เล่นก็ได้ครับผมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ ซึ่ง map ในเกมเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ คือไม่ต้องกลัวจะชน map ครับผมเพราะ map กว้างใหญ่ทีเดียว ซึ่งในเกมนี่คือความจำน้อยพอสมควรนะสำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงเกมนี่ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะคือคนขี้เบื่อก็สามารถเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 6 Jaeger Hunter Legend ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแอคชั่นหรือว่ากำลังตามหาเกมต่อสู้สุดเดือดก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี้เล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้นะ นี่เป็นเกมแอคชั่นก็ผมคือต่อสู้แบบดุเดือดเลย ซึ่งในเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆเลยนะ คือจะมีอาวุธให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆด้วย ซึ่งแน่นอนอาวุธแต่ละอย่างจะมีความสามารถแตกต่างออกไปด้วย คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆ มากมายครับผมในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย คือจะมี quest หรือว่าภารกิจให้ทำเยอะด้วยนะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าความเจ๋งอย่างหนึ่งของเกมนี้คือเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะ คือไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนั้นตลอดครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่เราชอบเลย และที่สำคัญในเกมนี่คือจะมีกาชาให้เราเปิดด้วยนะ แถมยังมีชุด costume ให้เราใส่ด้วย เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 5 Car X Street ก็ผมมาเกมในแข่งรถกันบ้างนะ ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลย เป็นเกมในแข่งรถที่ Open World ทีเดียวก็ผมแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ ไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถขับเล่นไปไหนก็ได้เลย เพราะเกมนี้ Open World อย่างที่บอกนะแบบกว้างใหญ่มากๆ คล้ายกับว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นก็ได้ก็ผมคือเราสามารถขับรถเล่นชิวๆก็ได้ตามเมืองอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคือเราจะอยู่ในเมืองก็ผมคือแน่นอนเราสามารถขับรถไปตามถนนได้นะเพราะเราเจอใครแข่งรถก็เราก็สามารถไปแข่งได้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วผมเป็นเกมแนวชิวๆอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแข่งรถที่มีลูกเล่นเยอะแล้วก็แปลกแหวกแนวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้เยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 4 Star Equestrian นี่เป็นเกมแข่งม้ามาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ธรรมดาทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ เพราะนี่เป็นเกมแนว Open World ครับผม บอกเพื่อนๆเลยว่าเกมนี้ระบบครบเครื่องแล้วก็อลังการการสร้างมากด้วย ซึ่งแน่นอนเกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งม้าอย่างเดียวนะ แต่เราสามารถเลี้ยงม้าแล้วก็สร้างฟาร์มม้าเองได้ด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบม้าอยู่แล้วก็ หรืออยากเลี้ยงม้าก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะ เพราะเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผม เข้าไปในเกมก็จะเจอกันเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆด้วยแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะ บอกเลยว่าเกมนี้อลังการการสร้างมากครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแข่งม้าที่มีระบบครบเครื่องแบบเต็มรูปแบบเลยก็ลองดูเกมนี้ได้นะ เราสามารถเปิดกาชาได้ด้วยนะเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ก็ผมต้องใช้เน็ตในก็เล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 3 Wintercraft สำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่แล้วก็ผมได้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆอีกเกมหนึ่งนะ คือในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในฤดูหนาวก็ผมคือในป่าที่เต็มไปด้วยหิมะเลยอะไรอย่างนี้ คือแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถสำรวจ map ได้เพราะใน map ในเกมนี่คือค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆครับผมเราสามารถไปหาของตามเมืองต่างๆได้นะ ซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือจะมีของเยอะมากเราสามารถ craft ของต่างๆได้นะเราสามารถก่อไฟเพื่อเอาชีวิตรอดได้ อย่างที่บอกเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างนะสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์เอาเล่นคนเดียวก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เกมนี้ภาพสวยพอสมควรครับผม เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลย ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ มีในเรื่องแล้วก็มี quest ให้เราทำด้วยนะ เกมอันดับที่ 2 Dunk City Dynasty เกมบาสเกตบอลมาใหม่สุดแนวครับผม ซึ่งในเกมก็คือต้องบอกกันว่าจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆด้วย ซึ่งระบบการเล่นของเกมนี่คือ smooth แล้วก็ลื่นไหลแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี้จะแบ่งทีมละ 3 คนครับผม ใครทำแต้มได้เยอะกว่าก็ชนะนั่นเองนะ ซึ่งอย่างที่บอกเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะอยู่แล้ว แต่เราสามารถปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมได้นะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นหรือว่าลูกเล่นต่างๆเกมนี่คือน่าสนใจมากครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวบาสอยู่แล้วก็นี่เป็นเกมสุดแนวที่น่าสนใจมากเลยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผมน่าเล่นมากเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ 1 Not Me นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะนี่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดครับผมคือเราเนี่ยติดอยู่ในเกาะใช่ไหมคือในการเล่นแต่ละตาเนี่ยคือเราต้องติดอยู่ในเกาะอยู่แล้วนะคือในเกาะนั้นจะมีผู้เล่นคนอื่นด้วย แน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็รอดไปจากเกาะนี้ให้ได้อะไรอย่างนี้ แต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ผู้เอาชีวิตรอดเท่านั้นครับผม แต่ว่าจะมีเหล่าผู้ร้ายด้วยนะสำหรับใครที่เล่นเป็นผู้เอาชีวิตรอดก็ต้องซ่อมเรือต่างๆ แล้วก็เอาชีวิตรอดออกจากเกาะนี้ให้ได้ แต่สำหรับใครที่เล่นเป็นผู้ร้ายก็ต้องขัดขวางอะไรอย่างนี้ คอยไปแอบทำลายเรือต่างๆ เพื่อไม่ให้ผู้เอาชีวิตรอดเนี่ยคือเอาจากเกาะได้อะไรอย่างงี้นะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนักฆาตกรอยู่แล้วก็นี่เลยได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนด้วยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะภายในตัวเกมเนี่ยคือมีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยพอสมควรนะ โอเคคลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผม <laughs> สำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าเพื่อนมีเกมเจ๋งๆแนะนำก็สามารถแนะนำกันมาได้ครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะต้องบอกว่าเกมยังไม่จบแค่นี้ ถ้าใครได้อยากหาเกมอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะคือเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปเราไปได้เลยสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะชิวกันมาเฟรนด์บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะกดดูคลิปเราไปได้เลย